ถ้าพูดถึงพ็อกลี่ยอดฮิตอย่างพ็อกลี่มังกรแดงนะครับ ก็ต้องพูดถึงการทำ damage ที่รุนแรงนะครับมังกรแดงสีทองนะครับ และทีนี้เราจะมีการบิวในส่วนของอาวุธพ็อกลี่และเจ้า skill ยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันในแบบฉบับของซิกมานะครับ แล้วก็จะพูดถึงทั้งสายตีใกล้และสายตีไกลที่เป็นตัวหลักร่วมกับพ็อกลี่เลยครับ เติมเกม Draconia Saga ได้ที่ LINE @richmanshop หรือบนเว็บ richmanshop.com ใช้แค่ UID รับเครดิตนำไปช็อปในเกมแบบฟิน ๆ ได้เลย มีบริการเติมเกมชั้นนำมากมายได้ทั้งเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้เลย พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Draconia Saga อยู่กับผม ZixmaOne และบ้านโล่งๆของ ZixmaOne นะครับผม วันนี้ครับซิกมาได้อยู่กับนี่ฮะพ็อกลี่สุดฮิตที่เราใช้กันเป็นตัว damage นะ ที่ฮิตๆกันเลยนะครับ ตัวมังกรแดงนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ทำมาในระดับหนึ่งแล้ว แล้ววันนี้เดี๋ยวซิกมาจะเอามาแชร์นะครับ แล้วก็แนะแนวทางนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆ เห็นอะไรบางอย่างและสามารถบิวเจ้าตัวนี้ให้เก่งขึ้นได้นั่นเองครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ซิกมาด้วยนะครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะฮะมาที่ฟังก์ชันของพ็อกลี่นะคลิกที่ตัวพ็อกลี่เลยนะครับ แล้วก็ดูตัวการเติบโตนะครับ ตรงนี้นะฮะซิกมาก็ทำตัวนี้เป็น 5 ดาวแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวซิกมาจะพูดถึงในระดับพวก 3 ดาว 4 ดาวด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ซิกมาพูดในถึงตัวพ็อกลี่ที่ซิกมาบิวขึ้นมาก่อนนะครับ ตอนนี้ซิกมาเล่นแทงใช่ไหมแนวทางของแทงก็คือการค้ำให้พ็อกลี่นะครับ แล้วให้พ็อกลี่ตีโดยที่พ็อกลี่แทบจะไม่ได้รับ damage เลยตีอย่างเดียวนะครับผม ซึ่งอาวุธของพ็อกลี่เนี่ยนะครับคือตัวนี้ ที่เราพูดถึงอาวุธอัพอาวุธคืออะไรอัพอาวุธคืออัพตรงนี้คล้ายๆแบบเป็น passive ติดตัวของพ็อกลี่ อย่างนี้ นะครับ ในส่วนของแนวทางของสายแท้งนั้นนะครับซิกมาก็จะให้อัพในส่วนของ Flat PATK ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเฉลี่ยมาอัพพวก Critical ทั้งหลายนะครับผม PATK ก่อนเสมอนะครับ แล้วค่อยมาขยายเนาะในส่วนของ Critical ทำไมถึงให้อัพเลือดเป็นลำดับสุดท้ายสำหรับสายแท้งนะครับ ตัวช่วยอย่างพ็อกลี่นะครับแทบไม่โดน damage เลย เพราะว่าเราจะค้ำในส่วนของ monster นะครับอยู่ด้านหน้า โดยที่เราจะดึงดูด monster แล้วให้พ็อกลี่ตีฟรีนั่นเองนะครับ อันนี้คือแนวทางของสายแท้งนะครับ ไม่ใช่ว่าให้อัพอันนึงสุดโต่งนะ ก็คือเฉลี่ยเฉลี่ยอัพไป แต่ว่าพยายามเอา Flat PATK ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวเลือดเนี่ยไม่ต้องสนใจมาก อาจจะอัพไว้แค่ 10 หรือ 20 อะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าเอาพวกนี้มาก่อนเสมอนะครับ ส่วนสีแดงๆด้านล่างเนี่ยรอให้มี damage เยอะๆแล้วค่อยอัพเป็นตัวคูณขยายก็ได้ครับ ตัวที่มี damage เยอะๆแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของสายแทงนะกลับกันนะครับ ถ้าเป็นสายตีไกลนะครับ สายตีไกล แน่นอนว่าอันดับแรกคงต้องเอา ตัว flat damage ตัวนี้ PATK ตัวนี้มาก่อนนั่นแหละนะครับแต่ทีเนี้ยเราจะคิดกลับกันก็คือ ถ้าเป็นสายตีไกลอ่ะน้องมีโอกาสโดนตีสูง มีโอกาสวูบสูงนั่นเอง เพราะฉะนั้นพยายามทำให้เลือดของน้องอ่ะเยอะขึ้น โดยการอย่าเพิ่งบิ้วในส่วนของ damage ที่มันเป็น critical ก่อนละกันนะครับพยายามไปกับตัว PATK ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วพอน้องเลือดถึงแล้วสามารถยืนได้ก็ค่อยไปอัพตัวคูณขยาย ส่วนของ ATK เช่นตัวพลังทะลวงเกราะ ตัว critical แม่น แล้วก็มาทำ damage critical นั่นเองครับ เราจะคิดกลับกันแบบนี้เนาะ เพราะว่าสายตีไกลน้องโดน damage แน่นอน เราไม่ได้ดูดมอนไว้ แล้วมาดูในส่วนของ preset ตัว skill ของ p o c l y ดีกว่านะครับ preset แรกคือ preset break นะครับ preset break คืออะไรมาดูที่ตรงนี้นะครับ แล้วดูที่ skill นะครับซิกมาก็ใส่ไว้แบบนี้เป็น PATK 1 2 3 เลยนะครับ เป็น PATK แบบรัวๆเลยนะฮะ ตรงนี้ PATK บวก1,200 ตรงนี้1,600นะครับ ตรงนี้ 3,400 แน่นอนถ้าเพื่อนๆมีแค่ 3 ช่องหรือว่าเป็น 3 ดาว 4 ดาวนะครับ เพื่อนๆก็หาตัวที่แรงที่สุด 2 ตัวที่เป็น PATK มาใส่แล้วกัน อันนี้เป็นแค่แนวทางไม่มีผิดไม่มีถูกเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าซิกมาพยายามพูดในส่วนของสายแท้งที่ว่าเราแท้งแล้วน้องก็ควรมีแต่ damage เพื่อที่จะจ่าย damage ได้แรงๆนั่นเอง ในส่วนของ skill พิเศษที่เป็น Proc Buster นะครับซิกมาก็แนะนำตัวนี้นะครับใน Preset Break นะครับน้องสามารถที่จะเบรกเกราะได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปซิกมาก็จะพาไปให้ดูนะว่าใน Preset Break เกราะสามารถเบรกเกราะ monster ได้เร็วแค่ไหนใน content เดี่ยวนะครับแล้วอันนี้ก็คือ skill ในส่วนของสายแทงนั่นเอง และในส่วนของสายตีไกล 3 อาชีพก็คือนักธนู พระแล้วก็ตัวนักเวทนะครับ พยายามหาตัวที่ทำให้ถึก เช่น Defense หรือเลือดก็ได้นะครับ อาจจะแบบว่าปลดในส่วนของ PATK ออกสักอันหนึ่ง ถ้ามี 3 ช่องใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้พูดถึงสายตีไกลนะ อย่างนี้ถ้าเป็นแบบสายตีไกลนะซิกมาก็พยายามใส่ให้ดูนะครับ เช่นตัวนี้มี PATK ที่ 3,400 ค่อนข้างเยอะที่สุดของ PATK 3 แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยนะครับมันมีน้อยกว่าใช่ไหม มันไม่ใช่ 3,400 ก็ติดตัวนี้มานะครับ แล้วก็อ่ะซิกมาจะสมมติว่ามี 3 แถวแล้วกันนะครับ แล้วก็ติดตัวเจาะเกราะตัวนี้มา อีกอันนึงก็พยายามหาในส่วนของเลือดนะครับ หรือ Defense ก็ได้Defense ตัวสายตีไกลอาจจะอัพมาเยอะหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเอามาติดตัวมังกรแดงเพื่อให้ไม่วูบนะครับ หรือว่าเลือดตัวเนี้ยนะครับ เอามาใส่นะครับ มันก็จะกลายเป็น1 damage 1เบรกแล้วก็การเอาตัวรอดความถึกนั่นเองนะครับ3สล็อตนี้แนะนำแบบนี้ดีกว่าสำหรับสายตีไกล หรือว่าเพื่อนๆคิดว่าถ้าเพื่อนๆไม่โดนตีนะครับ ตัวมังกรแดงอ่ะก็ ทำเป็น damage ล้วนแล้วก็เบรกสัก 1 อันก็ได้ใน preset break นะครับ ในตัวของ preset break ก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหม PATK 2 3 1 ก็พยายามอัพให้เต็มแล้วกันนะครับ ใน patch ที่ Sigma เล่นอยู่ปัจจุบันเนี่ยเลเวลเต็ม 60 ก็อัพไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไปอัพอีกทีตอนเลเวล 60อะนะฮะ อัพให้เต็มไว้นะครับ ตัวหนังสือเนี่ยบางอันน่ะมันก็สามารถมีขายที่ตัวร้านค้าผู้เล่นก็เก็บทองซื้อก็ได้ หรือว่าลงพวกใต้ดินนะครับ อาจจะได้หนังสือทองมานะครับ แล้วตัวที่พูดถึงเมื่อกี้ก็คือ Proc Buster ตัวมังกรแดงเนี่ยเป็น Proc Buster นะครับ ประเภทของ Proxy นะ ก็คือตัวนี้นะครับไล่ล่านะครับ ก็อัพจนตันเลยจนถึง 60 อย่างเงี้ยจนกว่ามันจะอัพไม่ได้นะครับ ตัวหนังสือสีม่วง หรือว่าตัวตำราลับเนี่ยก็หามาแล้วก็ผสมแล้วกันนะครับอันนี้เป็น preset break นะ ต่อไปจะเป็น preset damage นะครับของมังกรแดงนั่นเอง ก็คืออันนี้นะครับกดใช้ไป อย่างนี้นะฮะ มาดู preset damage ที่ Sigma วางไว้ดีกว่านะฮะ preset damage ที่ Sigma วางไว้แน่นอนครับ 3 skill หลักที่เพิ่ม damage Sigma ก็วางไว้ด้านบน 3 อันเหมือนกันนะครับ แต่ทีเนี้ยเราจะเปลี่ยนเบรกกลายเป็น cri damage นะครับ การตั้ง preset แบบนี้จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ build damage กับบอสที่ไม่มีเกราะหรือว่าการตีรวมนั่นเองนะครับ ที่เราไม่มีตำแหน่งที่จะเบรกเกราะนั่นเองนะครับ build damage รัวๆเลยนะครับ skill ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ใส่ตัว 3 PATK แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็อีก 1 ตัวก็คือตัวขยาย damage ก็คือ Critical นั่นเองนะครับแต่ตรงนี้ต้องมั่นใจว่าตัว Proxy เราค่อนข้างตีติด Critical นะ ถึงจะบิวในส่วนของโบนัสตัวคูณ Critical ไปนะครับ เราสามารถเช็ค status ของตัวมังกรแดงได้ด้วยการคลิกที่ค่า status ตัวนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่าคีก็มีตรงแฟลตกับตัวที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ แน่นอนว่าถ้าสมมุติว่ามีแค่ 3 ช่องนะครับ ก็หาตัว PATK ที่เยอะที่สุดนะครับสำหรับสายแท้งนะ PATK ที่เยอะที่สุดสัก 2 ช่องนะครับ แล้วก็เติมในส่วนของ cri damage ลงไป และแน่นอนครับ ถ้าเป็นสายตีไกลอีก 3 สายนะครับ ก็เลือก damage ที่เป็น PATK 1 อันนะครับ ตัวขยาย damage เช่นตัวคูณ Critical 1 อัน แล้วก็ตัวที่ทำให้ถึกเช่น Defense หรือว่าตัว HP ก็ได้นะครับ ที่เป็นเลเวล3นะ ใส่สัก 1 อันนะครับ เราจะใส่แบบประมาณอย่างนี้เลยสำหรับสายตีไกลใช่ไหม1 damage ใช่ไหมครับ แล้วก็ 1 ขยายนะครับ แล้วก็ 1 ถึกนะครับ อาจจะเยอะกว่า Sigma นะ HP Sigma ก็ไม่ได้ทำมาไว้ ก็อาจจะเอา HP 3 เลย แล้วก็อัพขั้นให้สุดสำหรับ patch นะที่ใช้หนังสือทองนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ หรือใครมีเท่าไหนก็ใส่เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ น้องก็จะมีเลือดที่เยอะนะครับ แล้วก็มี damage ระดับกลางนะครับ แล้วก็มีตัวขยาย damage เช่น Critical Damage ด้วย อันนี้สำหรับสายตีไกลนะ แต่เหมือนเดิมครับ ถ้าคิดว่าตัว Proxy เราแทบไม่โดน damage เลย หรือเราสามารถรักษา Proxy ได้เนี่ยนะครับ ก็ยัด damage ให้เป็นสายแท้งที่ Sigma ทำตั้งแต่ต้นเลย ก็คือแบบนี้ แบบนี้นั่นเองครับหรือ damage 2แล้วก็คี1นะครับกรณีที่มี 3 ช่อง มาดูในส่วนของตัวที่พ็อกทั่วไปนะเราก็อัพเต็มเหมือนเดิมตรงนี้ได้บอกไว้แล้วใช่ไหมครับว่าเราอัพเต็มเสร็จแล้วก็มาดูในส่วนของตัวพ็อกบัสเตอร์นะครับตัวที่มันเป็นในส่วนของการขยายคีเนี่ยจะใช้หนังสือทองตัวนี้ ซึ่งกดได้ครั้งเดียวใน patch ปัจจุบันนะไม่สามารถอัพได้แล้วก็คือได้แค่เลเวล1 10%ใน patch อนาคตก็คือ patch เลเวล60 ต้องหาตัวหนังสือสีทองอีก 4 นะครับ ส่วนตำราลับนี่หาง่ายมาก เอาแต้มทูคอยไปแลกตัวเศษสีม่วงเพื่อเอามาเปิดได้หนังสือเขียวก็จบแล้ว นะครับ ปัญหาคือตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับแทบไม่มีในร้านเลยนะครับ หรือนานๆจะออกมาทีต้องเล่นในส่วนของตัวนี้ฮะสนามประลองใต้ดิน แล้วก็พยายามสู้นะครับในส่วนของชั้นนรกที่สามารถได้ตัวหนังสือทองให้ได้นั่นเอง ถ้าสู้ยังไม่ได้ไปสู้ท้ายสัปดาห์ก็ได้นะครับพอท้ายสัปดาห์ตัวละครเราจะเก่งที่สุด แล้วก็คอนเทนต์เนี้ยจะอยู่ถึงท้ายสัปดาห์นะครับ ถ้าสู้ไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องยอมจำนนนะฮะแต่ทีเนี้ยถ้ารู้สึกว่ายังบิ้วตัวละครได้อีกคอนเทนต์นี้แนะนำนะครับ ไปสู้ท้ายสัปดาห์ที่เราเก่งที่สุด นะครับ เพราะว่าคอนเทนต์นี้จะไม่ได้รีเซ็ตภายในสัปดาห์นั่นเองนะครับเผื่อที่ท้ายสัปดาห์เราเก่ง เราจะสามารถสู้ในส่วนของนรกมาเอา skill ทองได้นั่นเองครับ เอาแล้วล่ะ เดี๋ยวซิกมาจะเล่นในส่วนของพ็อกลี่สายเบรกให้ดูในคอนเทนต์หอคอยที่มีพลังมากกว่าซิกมานั่นเองนะครับผมว่าจะให้ดูว่าตัวพ็อกลี่เนี่ยช่วยได้มากเลยในคอนเทนต์เดี่ยวที่เราทำค่าเบรกนะครับส่วนค่า damage นี่ไม่ได้ทดลองให้ดูนะก็ทำให้มันแรงกว่าสายเบรกนั่นเองครับในส่วนของ damage รวม แต่ว่าที่น่าสนใจเลยคือสายเบรกนะครับส่วนตัวละครเนี่ยนะครับมันมีอยู่นะครับในส่วนของ skill เนี่ยนะฮะว่าเราเซตเป็นสายเบรกไว้ด้วยนะครับเพื่อช่วยพ็อกลี่เบรกนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ทำคลิปไว้แล้วนะครับที่มุมขวาบนของสายแทงเท่านั้นนะครับผมก็คลิกดูได้นะครับมาดูในส่วนของพ็อกลี่เมื่อกี้ใช่ไหมเราจะทำเป็นสายเบรกใช่ไหมครับก็นี่สายเบรกนะฮะ สายเบรกที่เป็น skill เบรกตรงนี้นะครับนี่ นะฮะมีเบรกตรงนี้ 40% เลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าครับที่คอนเทนต์นี้นะครับหอคอยแห่งความฝันนะครับซึ่ง BR ต่างกับเราเยอะมากนะครับซิกมาก็ขอเล่นแค่ 390,000 ก็พอแล้วนะครับซิกมา 290,000 มันโหดมากแล้วถ้าขึ้นไปด้านบนคือเขาป้องกันโดยที่เราตีไม่เข้าแล้วอันนี้ก็พอตีเข้าอยู่นะครับต่างกันแสนกว่านะครับไปเดี๋ยวซิกมาจะให้สังเกตในส่วนของเกราะของ monster นะครับว่าเบรกเร็วมากนะฮะ โยนโล่ไปกระแทกแล้วก็จิ้ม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 แบบนี้ฮะ แต่ว่าเห็นไหมบอสตีแรงมากนะครับแต่ว่าครึ่งหลอดแล้วนะครับเกือบตายนี่บอสแตกก่อนนะฮะ แล้วเราก็ทำ damage ไปนะครับ เนี่ย ทำให้เราสามารถที่จะเก็บเลือดได้นะครับถ้าบอสเบรกเร็วนะฮะตีต่อนะครับ อุ๊ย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 นี่มีว่าวด้วยนะฮะถ้าไม่ตายไปเลยนะครับปึ้ง นะครับน้องก็ตีไปนะครับซึ่งน้องโดนตีแรงมากตอนนี้นะฮะ น้องเกือบตายนะครับ สังเกตว่าเกราะแตกอย่างไวนะครับผมก็อันเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะไม่ได้อยู่ที่พ็อกลี่อย่างเดียวอยู่ที่ preset ตัวเราด้วยนะครับ สามารถดูคลิปได้อย่างที่บอกแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวใช้ท่าไม้ตายอย่างเงี้ย เกราะยิ่งแตกไวนะฮะ นี่ดูเกราะนะฮะสังเกตที่เกราะ แตกอย่างไวนะฮะแตกรัวๆทำให้เราสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดได้อีกหนึ่งระดับนั่นเองนะฮะนี่ เรียบร้อยนะฮะ 290,000 ปะทะ 390,000 นะครับเอาละครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์โดนบังโดนบังนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ซิกมาด้วยนะครับ แล้วก็ถูกใจอย่าลืมกดติดตามเหมือนเดิมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดไลฟ์มานั่งคุยกันนะครับ เดี๋ยวซิกมาขอตัวไปแต่งบ้านก่อนบ้านนี้ดูไม่ดีเลยนะครับ มีเก้าอี้อยู่ตัวเดียวบ๊ายบายครับ